สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาพับหลอด เป็นรูปดอกไม้กันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องผ่าหลอดออก ก่อนนะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงปลายหลอดนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ชิ้นด้านยาวก็พับลงมาเหมือนกันเป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วก็ ม้วนกลับไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา ทับลงมาด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกมือกลับมาแบบนี้ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอา ชิ้นนี้นะคะ พลิกมาทางด้านซ้ายมือ เอานิ้วโป้งเรานะจับไว้นะคะ ชิ้นนี้แล้วก็จะพับลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนอ้อมไปข้างหลังนะคะ พลิกขึ้นไปแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เราก็ยังจับไว้อยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ทับไปทางด้านซ้ายมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนมาอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะปล่อยออกมา ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ และใช้นิ้วโป้งเรา ด้านซ้ายเนี่ย จับไว้นะคะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ใช้ โหลดด้านบนนะคะ วาง ทับลงไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุน ขึ้นมาอย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ แบบขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็วางทับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็พลิกมือกลับมา ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ เอามือซ้ายหนีบสองชิ้นนี้ไว้นะคะ ชิ้นนี้ก็ครอบทับตามลงมาแบบนี้นะคะ ขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่ มันก็ จับไว้ ทีนี้โหลดเขาก็จะสุดแล้วนะคะนี่ แล้วก็จะทำการเก็บนะคะ เก็บปลายโหลด แล้วก็จะตัด แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะสอดเข้าไปตรงนี้นะคะเพื่อน เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราใช้นิ้วโป้งเรานะกดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ดัน เข้าไปหามุมแหลมนะคะ ของสามเหลี่ยม ดันเข้าไปแบบนี้นะคะ เขาก็จะออกมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ